ว่าไปเลยค่ะเธอ
ท่านกรรมการ
ครับผม
เราจะใช้เกณฑ์ไหนเป็นการตัดสินคะคุณเจความหล่อ
เราจะใช้เกณฑ์
เออ
ถ้า21ต้องเกณฑ์ทหาร
โอ้
แล้วยังไงต่อ
ถ้า25ต้องเกณฑ์
ยังไง
ให้สุดไปให้สุด
ไปให้ได้ หัวต้องไว
การเป็นกรรมการก็คือต้อง <laughs> ก็คือต้อง ก็คือเลือกตัวตนของเขาแหละครับคือผมว่าทุกคนมีความสามารถต่างกันความสามารถมากน้อยอันนี้คือเราโทษใครไม่ได้อะไรเงี้ยคือ
รู้สึกไงบ้างได้รับเลือกมาเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือก
มีหวั่นหวั่นไหม
AF ล่าสุดเนี่ย
อุ้ยก็ เป็นเกียรติมากครับเพราะว่าจริงๆก็เราก็ดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกอะครับ ใช่ใช่ใช่
กดดันไหมคะเจดเราเป็นหนึ่งในกรรมการหรือว่าอายุน้อยสุดไหม
ใหญ่
อายุน้อยสุดใช่ครับ
ใช่
ก็เราก็จะพยายามใช้ในสิ่งที่เรามีแหละครับใช่เพราะว่าผม ถ้าผมก็น่าจะเป็นทางการแสดง
อ่า
ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับเราก็ แนะนำอะไรได้ซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่แน่ใจอะไรเราก็มีอาจารย์โดนัทมนัสนันอยู่แล้ว
โอ้โหแบบไหนที่มาปุ๊บแล้วเตะตาเราเลย
ก็
นักมวย
ปากต้องคมคม
นักอาจจะเป็นนักบอล
อ่า
เตะตาเหรอครับ
เออ
คือ ผมว่าถ้าเกิดมาแล้วก็แบบมีเอกลักษณ์ส่วนตัวมีเสน่ห์ความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนนั้นเขากล้าเปิดเผยตัวเองเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้โซเชียล มันบางทีมันทำให้เรากลายเป็นใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราไปดูต้นแบบต่างๆนานามามันกลายเป็นว่าเราพยายามจะเป็นคนนู้นคนนี้จนเราอาจจะลืมไปว่าตัวเราเองเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอเด็กที่แบบ มั่นใจในความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็โชว์ให้กรรมการเห็นเลยผมว่ายังไงนะครับผมเรียกว่ามีเสน่ห์
ซึ่งตัวเราเอง ก็มีตัวเขาเรียกนะความเป็นตัวเอง
ก็ จริงๆผมเป็นคนเรียบร้อยครับใช่อันนี้มันคือผมทำการแสดงอยู่
อ๋ออันนี้คือการแสดง
ใช่ คือที่ แบบพูดจาแบบ
เออเออเออ
ชอบล้อคนอื่นอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจเลย
อ่าไม่ใช่
เป็นแบบเข้าวัดทำบุญใส่บาตรตอนเช้า
ใช่ ใช่ครับ
แสงออกหัว
แสงออกหัวครับผมใช่นี่เนี่ยเดี๋ยวไฟ
เอาใหม่ เออ
ไปเออ
จริงจังหน่อยสิ
จริงจังอยู่นี่
อ๋อเหรอ
ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้เราดูเด็กลงไหมคะ
เหรอครับ
เออ
อ๋ออันนี้คือคำชม
ทำ
เอา
ชมอยู่
จริง
หน้าเด็ก
ทำมาไปทำอะไรมาทำไมถึงแบบเอ้ย
เอออันนี้รู้สึกไหมคะว่าเราดูเด็กลง
เจษพิพัฒน์ดูเด็กลง
ไม่อาจจะทรงผมอะครับ
อ่าอ่า
อาจจะทรงผมแล้วก็ตอนนี้คือพยายาม คุมอาหาร ใช่ครับพยายามลดน้ำหนักอยู่เพราะว่า ก็มีน้ำหนักขึ้นมาบ้างหลังจากที่แบบเราไป ตีกอล์ฟซะเยอะอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็เลยพยายามเหมือนกลับมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็พยายามแบบคุมอาหารที่กินอะไรเงี้ยครับก็อาจจะน้ำหนักลงหน่อย
มีใบสั่งจากผู้ใหญ่หรือเปล่าหรือว่าเราอยากจะเอง
ไม่มีครับไม่มีครับ ครับเราก็แต่จริงๆคือผมเป็นคนดูรูปตัวเองเวลาถ่ายตลอดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าบางทีรู้สึกว่าแบบเอ้ยตัวใหญ่ไปเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยหน้ามัน บวมไปเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ ลดเอง
แต่แล้วอย่าง part นี้เราได้ดูแล้วรู้เอ๊ะเราหน้าเด็กไปเป้าอะไรอย่างนี้มีไหม
เอะ ยังไม่รู้สึกนะครับยังไม่รู้สึกใช่
อ๋อมีเพื่อนๆชมหรือว่าแฟนๆคลับชมบ้างไหม
ก็วันนี้ก็มีแบบแฟนๆเขา ชมกันเขาชอบให้เอาผมลงเพราะว่าเขาบอกว่าเอาผมลงแล้วมันหน้าเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
จะกลับแล้วเหรอครับ
ยังไม่
อ๋อ
สบายเลย
<laughs> เห็นสะพายกระเป๋า
เอาพี่เจษขอถามหน่อยที่โพสต์ในเอ็กยังไงคะที่บอกว่า
ครับ อันไหนฮะ
ล้านถ้าจะด่าเดี๋ยวด่าเองอะค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
มันเรื่องราวมันเป็นยังไงถึงแบบ
ครับผม
ควรเอาไปด่า
อ๋อมันก็เป็นเรื่องราวที่มันเป็น แฟนคลับเขาเหมือนไม่เข้าใจกันนั่นแหละครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่า คือเราไม่อยากให้ใครทะเลาะกันเพราะว่าผลงานที่มันออกมาอะไรเงี้ยแล้วจริงๆคืออ่ะก็พูดเลยแล้วกันจริงๆมันเป็นแค่ตัวอย่างที่มันออกมาซึ่งตัวอย่างไม่ได้แปลว่าในหนังมันเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับแล้วก็ตัวอย่างอาจจะเป็นความตั้งใจของคนทำตัวอย่างให้คุณรู้สึกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งโอเคเราก็ เคารพในการตัดสินใจของคนเป็นคนตัดต่อ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวใน part ของเราเราเป็นนักแสดงเราแสดงแล้วมันก็จบ แล้วถ้าเกิดแฟนคลับมองว่าแฟนคลับผมก็จะมองว่าเอ้ยทำไมมันออกมาน้อยทำไมนู่นนั่นนี่แล้วก็
เออ
กลายเป็นว่าไปทะเลาะกัน กับแฟนคลับคนอื่นๆใช่เรารู้สึกว่าคือผมดีใจนะที่เขาปกป้องเราแต่ว่า
มันไม่สร้างสรรค์
ผม ก็บอกเขาไปตรงๆนั่นแหละคือข้อความนั้นนะผมไม่ได้ล้อเล่นคือถ้าผมไม่ชอบแบบผมจะด่าเอง
เออ
ใช่ไม่ต้องไปด่าให้ผมไม่ต้อง
เออ
เดี๋ยวผมออก
ปกป้องผมขนาดนั้นคือถ้าปกป้องผมก็คือแบบก็ให้กำลังใจเราก็ได้แต่ว่าไม่ต้องไปนั่งแบบโกรธใครว่าใครอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เรา
ปกป้องตัวเอง
ไปอารมณ์เสียกับอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเขาอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เขาก็น่าจะมีเรื่องในชีวิตของเขาอยู่แล้วไม่ต้องมาเครียดเรื่องของเราหรอก
ส่วนตัวเจดก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาหรือว่า เราได้รับบท น้อยหรือว่าอะไรส่วนตัวเองในมุมของเราเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
เออเพราะว่าแฟนคลับเหมือน ใช่
คือในตัวอย่างถ้าถามว่ามันน้อยไหมมันก็น้อยจริงๆ
อืม อืม
แต่ว่าคือผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ในหนังอะครับคือผมถ่ายจบไปแล้วใช่แล้วก็เราก็ เป็น คือผมว่าผมโตพอที่อยู่ในสถานะที่เราสามารถจะเลือกเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ถ้าวันไหนที่ผมเลือกว่าผมจะเล่นอะคือผมก็รู้สึกว่า มันจะมีประโยชน์กับผมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ทางการแสดงก็ทางใดก็ทางหนึ่งก็ตามที่มันเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะดีกับเราอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกๆคนที่แบบเป็นห่วงเราแล้วกันหรือว่าทุกคนที่มองว่าแบบมันไม่ดีมันไม่โอเคก็อยากจะให้ เชื่อใจผมในการตัดสินใจของผมแล้วก็ไปดูหนังกัน 26 กุมภาพันธ์นี้ครับผมราคีครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เลิศ
แต่ในหนังเราด่าผีได้หรอ
ไหนลองด่าบทนี้ให้ดูหน่อยสิคะ
ไม่ใช่
มัน on air ได้เหรอครับ
ไม่
เออเออ
อ่ะด่าให้ดูหน่อยสิคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องด่า
เอ้ยแต่จริงๆคุณเหมาะอยู่นะ
เป็นอะไร พูดดีๆ
อ๋อไม่คุณเล่นแหม
เออโคตรด่าเดี๋ยวว่า
ถ้าจะด่าเดี๋ยวด่าเอง
ตามที่เราพิมพ์อะเรารู้สึกโกรธไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่โกรธครับผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าถ้าเกิดผมไม่พอใจใครอะไรยังไง
อืม
ผมก็คงพูดเองจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครมานั่งโกรธใครเพื่อผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนมีเรื่องเครียดในชีวิตมากพออยู่แล้ว
อ่า อืม
แล้วการที่ผมจะไม่เห็นคือผมเป็นคน เวลาเห็นเขาเครียดเราก็เครียด
อืม
เวลาเขาเห็นเรา ไม่สบายใจเขาก็ไม่สบายใจผมว่ามันเป็น reflex ซ้อนกันไปซ้อนกันมาอย่างเงี้ยแหละครับเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าผมไม่พอใจจริงผมคงด่า
อืม
หรือผมคงพูดตรงๆอย่างมี acc หนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยพูดอะไรไม่เข้าหูพิมพ์อะไรไม่เข้าตาอะไรเงี้ยผมก็ได้ตอบกลับไป
อืม
แต่ว่าก็ บอกไปแล้ว
พอมันเกิดเรื่องเนี้ยเรามีคุยหลังบ้านกับแฟนคลับไหมคะว่าแบบเออแบบเดี๋ยวจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหลังบ้านไม่ได้คุยครับ
อืมอืม
ใช่ครับก็จริงๆก็ไม่ได้อยากทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาขนาดนั้นหรอก ก็แค่บอกเขาไปว่าบอกเขาตามใน X แหละแล้วก็ ถ้าเขาเห็นว่าเรา react กับมันยังไงเขาน่าจะผมว่าเขาน่าจะเข้าใจเราผมว่าแฟนคลับผมก็รู้จักผมมากพอสมควรที่จะรู้ว่าเราโอเคหรือไม่โอเคอะไรอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าเราไม่โอเคจริงๆแล้วเราไม่อยากให้
อืม
มันมี action ของแฟนคลับที่เกิดขึ้นมาผมก็จะออกมาพูดเองว่าไม่ต้องทำ
อืมแล้วเพียงสุดท้ายนี้เราอยากบอกอะไรแฟนคลับบางกลุ่มที่ ยังไม่เข้าใจเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบมองว่ามันแบบน้อยอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่มันน้อยมันดูเหมือนไปให้เกียรติเราเหมือนเพราะเราก็ cast มาอะไรเงี้ย
ก็ สำหรับคนที่มองว่ามันน้อยใช่ไหมครับ ผมก็จะไม่เถียงอะไรนะ ผมก็จะพูดว่ามันน้อยจริงๆแต่ว่า
อืม
ก็อย่าตัดสินหนังจากตัวอย่างแล้วกันครับ
อืม
ขอให้ไปดูหนัง ในโรง แล้วค่อยตัดสินหลังจากนั้น เพราะว่ามันตัดสินอะไรไม่ได้ครับตัวอย่างมันมีแค่นาที2นาทีซึ่งหนังมัน ชั่วโมง45ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับผมว่าเรา อย่าเพิ่งนอยอะไรไปก่อนสิ่งที่มันเป็นจริงเลย ใช่
เห็นไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ต้อง
ด่าเลย